โอ้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะตรงนี้ยืนบังกันเป็นแถบๆนะครับ คุณพี่คนนั้นบอกว่าอยากจะเคลี้ยงกระเพาะปลามาเลยเกินนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ น่ารักจังเลยทุกคนไม่รีบกลับบ้านใช่ไหม ไม่รีบใช่ไหมครับ ผมรีบนะครับ
เดี๋ยว
ผมรีบนะครับโอ้โห นั่งรถนานมากนะครับ
จากไหนเนี่ย
ร้องชั่วโมงเดียวนะครับนั่งรถ 2-3 ชั่วโมงนะครับสุดยอดมากนะครับ
นั่งมาจากไหนเดี๋ยวก่อน
อะไรนะฮะ
นอนนี่เลย
นอนนี่เลยเหรอครับไม่ยังไม่มีที่นอนเลยครับ ชอบความแบบกิ๊กๆร้ายๆนะครับแต่ตาเนี่ยนึกแล้วนะครับ
ได้
เฮ้ย มาแล้วครับคณะผมกำลังแลกน้ำกันดื่มนะครับ แลกน้ำกันดื่มนะครับเทสว่าเฮ้ยมึงว่าน้ำเปรี้ยวปะวะ
น้ำเปล่าอะไรจะเปรี้ยว
ชอบมากจังเลยเป็นร้านที่เปิดประสบการณ์ผมหลายๆอย่างนะครับคือประโยคสนทนาของคนที่มหาชัยนี่จะแปลกๆ
อ่ะฮะ
มึงว่าเขาเข้าห้องน้ำให้เขาขี้วะ เฮ้ยมึงกินน้ำมึงว่าเปรี้ยวปะวะ
มีอะไรอีกไหมฮะ
มีอะไรอีกฮะ
ผมชอบจังเลยชอบมากนะครับ
โอ้ยนนท์น่าลองว่ะ
เชื่อเลยว่าหวานจริงนะครับดูจากเสียงแล้วคอหนืดพอสมควรนะครับ
น้ำเปรี้ยวหวาน
ชอบมากนะครับอันนี้คือมาตั้งแต่5 โมงเลยจริงๆเหรอครับ อ้าวไม่มีใครคุยกับผมนะครับ บทอยากจะคุยก็เราก็คุยด้วยนะครับพอเราอยากคุยด้วยไม่คุยกับเราอ่ะ นะครับเราเล่นนะครับน่ารักจังเลย อาจจะคุยกับผมแล้วครับ
ไป
จะตั้งใจฮะ อ๋อคือคุยกับเพื่อน คิดอะไรนะฮะว่าไงนะพูด คิดอะไรอยู่ใช่ไหมครับคิดเรื่องเงินครับเลยมาที่นี่ครับเพราะว่า ที่นี่จ้างมานะครับแล้วก็ถ้าขึ้นก่อนเวลาตังก็ไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะนั้นเราขึ้นให้ตรงเวลาดีกว่า
เออ ถูกต้อง
นะครับเพราะนั้น5 ทุ่มต้องมา5 ทุ่ม จู่ๆขึ้นตรงเวลาก็ผิดนะครับ น่ากลัวจังเลยนะครับ
มึงว่าน้ำเปรี้ยววะ
ยังไม่จบอีก
ชอบมากครับคุณพี่ด้านนู้นะครับอยู่ในหลืบตรงนั้นเลยนะครับเมื่อกี้ร้องเพลงนะครับโอ้เบบี้แอลอยู่คนเดียวนะครับต่อหน้ากระเพาะปลา2
นะฮะ
หม้อนะครับเหงาเหงาเลยนะครับ ได้ยินไหมฮะตรงนั้นโอเคนะครับ
เออ
สามารถร่วมสนุกได้นะครับคุณไม่เห็นผมแต่ผมเห็นคุณนะครับโอเคไหมฮะ
อืม
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนะครับเหมือนเราเล่นในสวนบ้านตัวเองแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ไม่ได้เชิญนะครับปีนรั้วเข้ามาดู
ทำไมฮะ เออฮะ
นะครับความรู้สึกเหมือนแบบเปิดหน้าต่างมาเฮ้ยมาทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
เออ
แต่บรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นนะครับ ร้องเพลงกันต่อไหมฮะ และนี่อีกหนึ่งความมหาชัยนะครับคือถ่ายรูปกันเองนะครับ
โอ้โห
<laughs> คือเพื่อนถ่ายรูปศิลปินอยู่นะครับ
อ่า
เพื่อนอีกคนก็ถ่ายเพื่อนอีกที
เออเขาเรียกว่าถ่ายในถ่าย
อ๋อถ่ายในถ่ายใช่ไหม
เออ
อ๋อแฟนคลับใช่ไหมครับอ๋อและนี่คือไม่ใช่แต่ว่าบังคับมาดู หรือว่าเรามากินข้าวฟรีเฉยๆ อ๋ออยากมาดูด้วยอยากมาดูนนท์
อยากมาดูนนท์ อยากมาดูวงก่อนหน้านี้ดิ
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห โทนเสียงเดียวกันเลยนะครับอมลูกอมกันสักหน่อยนะครับ ผมว่าร้องอีกสักเพลงดีกว่าเพลงต่อไปเป็นอีกหนึ่งเพลงที่
อย่างนี้ติ๊บต้องมาแล้วเนี่ย
อย่างนี้ซิปต้องเดินแล้วฮะ แหมพูดเก่งขนาดนี้
ก่อน จะติ๊บมาน้องขิงดูพี่เขาก่อน
เอาน้องขิงไหมฮะ
ตอนนี้คุณพี่นั่งเกาะอกแล้วนะครับ
เออ
ได้ครับตอนนี้คือนั่งรออยู่ว่าเอ้ยคนที่จะคุยกับเราหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมจะสามารถทำการแสดงต่อได้เลยนะครับ อันนี้ผมสามารถทำการแสดงต่อได้แล้วใช่ไหมฮะ โอเคออกมาฝั่งนี้บ้างได้ไหมเหรอครับได้สิครับ ทำไมไม่ได้ล่ะฮะ อยากคุยอะไรครับ อ้าวแล้วก็ไม่คุยด้วยนะครับ พอเดินไปหาก็เบี่ยงหน้านะครับเบี่ยงหน้าหนีมองแก้วขึ้นมานะครับ แต่กล่องมือเล่นครับแน่จริงก็เดินขึ้นมาครับ เพลงไม่ต้องร้องแล้วเว้ย
อ่า
พับเก็บไปเลยนั่งคุยกันดีกว่าคนมหาชัยสนุก สวัสดีครับ โอ้
โอ้เจ๊น้ำ
อ๋อ ยังไม่ได้เชิญเลยครับลงไปก่อนครับ ครับ ผมแค่บอกว่าเอ๊ะมาหานะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยขึ้นมานะครับ ได้ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เป็นตุ๊กตาหมี
ครับผม
อันนี้เขาเรียกหมีขอใช่ไหมฮะ หมีขอ อุ้ย
อ่า
อ๋อ
มีโน้ตข้างล่างด้วยครับ
โหลดไปไหนมีตังค์หรือเปล่าข้างใน
เอ้ย ไอ้นี่ก็หาแต่ตังค์อย่างเดียวเลย
สู้สู้นะคะ
โอ้
ว้าว ลายมือคล้ายๆกับ Happy Birthday เมื่อกี้เลยนะครับ น่ารักจังเลยตบมือให้ตัวเองอีกทีได้ไหมครับชาวมหาชัยเป็นคนที่ สนุกมากนะครับแล้วก็เป็นเวทีที่ขึ้นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แบบ เครียดกดดันนะครับคือคนที่นี่ชิลๆสบายๆเพราะฉะนั้นผมมีหนึ่งเพลงหนึ่งที่เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่ผมเขียนเองด้วยนะครับแล้วก็ พูดถึง คนที่ยังลืม คนที่เคยรักไม่ได้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในนี้มีนะครับคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้มีไหมฮะตรงนี้ โอ้โหขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามานะครับ เอาเป็นว่าวงการบันเทิงนะครับแซงว่าอินก็ได้ได้ไหมฮะ ร้องมันแบบว่าเจ็บหนัก อีกทีแล้วครับ เพื่ออะไรฮะ ผมจะต้องพูดอีกทีเพื่ออะไร พูดทีเดียวพอครับทีเดียวพอแล้วครับเอาเป็นว่าเพลงนี้นะครับมอบให้กับทุกคนนะครับชื่อเพลงว่ามีผลต่อหัวใจนะครับร้องไปด้วยกันนะครับ3บ้าน8บ้าน แค่วันนี้ได้สบสายตา แค่พูดคุยกันไม่กี่ครั้ง ต่อให้เฝ้าระวังให้ฉันยังไง พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แต่แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา หมูเบาๆครับเนี่ย ด้วยกัน
ความเธอก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะเปลี่ยน ความจริงก็คล้ายบทเรียน แต่ฉันไม่เคยผ่านมันได้เลยซ้ำๆ
แต่วันนี้
ได้สบสายตา
แค่พูดคุยกันไม่กี่ครั้ง
ต่อให้เฝ้าระวังให้ฉันยังไง พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้ฉันเดินทางเธอเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ให้รักเธอได้สักที ทำไมยังรู้สึก ดี ทั้งที่เธอไม่เคยมีใจ ทำไมรู้สึกหวั่นไหว ทั้งที่พูดใจเป็นไป ไม่ได้ โอ้ แต่วันนี้ได้สบายตา คุยกันไม่กี่ครั้งปล่อยเฝ้าระวัง ยังไงก็พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะเนิ่นนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ให้รักเธอได้สักที ไม่เคยมีแรงสั่นหัวใจ ปาฏิหาริย์ไหนพอจะทำให้เปลี่ยนไป ใครก็จะฟังเธอเธอคือฉันเป็นได้เพียงเพียงกันแค่เท่านั้นแค่เท่านั้น แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะเนิ่นนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ใจเองก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะเนิ่นนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อ หัวใจ ให้รักเธอได้สัก ที
ขอฟังทุกคน ด้วยกันนะครับ
รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้
เอ๊ะซ้ายมือดีนะเนี่ย
ทำอย่างไร รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้
ทำอย่างไรโอ้ เป็นขวามือ
รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้ ไม่ทำอย่างไร
ทุกคน
รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้
เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ